สวัสดีจ้าน้องนุ้ยขอบคุณน้องนุ้ยมากๆจ้า พาเข้าสวน เข้าป่าค่ะวันนี้ สวนรก <laughs> หญ้าเขียว ขจีเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามา ให้กำลังใจนะคะ พี่ก็เพิ่งได้สติกเกอร์ตัวใหม่เมื่อเช้านี้เหมือนกันเนี่ยน้องนุ้ย <laughs> เมื่อเช้านี้มีสติกเกอร์ตัวนี้ขึ้นมาให้ใหม่ เนี่ยนะคะตรงมุมนี้ที่หญ้าเขียวๆนี่เดี๋ยวเราจะลงข้าวโพดค่ะ ฝนตกต้องรอฝนตกลงมาอีกรอบแหละ เพราะว่าตอนนี้หญ้างามอีกแล้ว ทำไม่ทันเลยค่ะหญ้าเนี่ยโตไวจริงๆ ต้องได้ไถอีกรอบแน่นอน ถ้าไม่ไถก็คงจะปลูกอะไรไม่ได้ น้องตายสวัสดีจ้าพี่นอมสวัสดีจ้าน้องตาย น้องตายก็ทักทายสวัสดีคุณนุ้ยมาจ้า ขอบคุณทั้ง11ล้านดวงใจนะคะ สวัสดีค่ะคุณหนูเลิฟสองจ้าพี่ประนอมขอบคุณมากๆจ้าคุณหนู คุณหนูก็ทักทายน้องตาย สวัสดีจ้าป๊อปปี้ขอบคุณป๊อปปี้มากๆจ้า คุณสาวภูทร ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะคุณสาวภูทรขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณหนูก็ทักทายสาวภูทร คุณหนูทักทายน้องนุ้ย น้องต่ายบอกสวัสดีรอบบ้านจ้า ป๊อปปี้ก็สวัสดีพี่สาวภูทร น้องหนูก็ทักทายพี่นิโคม love love มานะคะ ป๊อปปี้บอกบรรยากาศดีจังจ้า บรรยากาศบ้านสวนก็จะเป็นประมาณนี้จ้า น้องนุ้ยก็ทักทายน้องป๊อปปี้ น้องนุ้ยก็พี่หนู love love คุณหนูก็ป๊อปทักทายป๊อปปี้มานะคะป๊อปปี้ก็สวัสดีค่ะพี่นุ้ยคนสวย น้องนุ้ยก็น้องตาย น้องตายบอกสวัสดีคุณป๊อปปี้ ป๊อปปี้ก็พี่หนู ป๊อปปี้บอกขุดหาเขียด <laughs> อุ้ยแถวนี้ไม่รู้มันมีหรือเปล่าพี่ไม่เคยหาหาไม่เป็น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเขาหากันยังไงไม่น่ามีมั้งแถวเนี้ยไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ก็ไม่แน่เนาะมันก็อาจจะมีเพราะที่ตรงนี้มันก็จะประมาณคล้ายๆท้องนาเวลาฝนตกมาน้ำเจิ่งนองอยู่ตรงมุมเนี่ยจ้ะ มันจะมีเป็นรูๆใช่ไหม <laughs> แต่อย่างว่าเนี่ยไม่มีเวลามาเดินหา งานเยอะจริงๆตั้งแต่ฝนตกมาตรงไหนตรงไหนก็หญ้าเขียวไปหมดเลย โอ้ยุงมากัด ดูดูดู ดูดู ดู ขนาดลมก็ชิวๆนะเนี่ยยังมากัดอีกยุงนี่ เป่ายังไม่อยากหลุด <laughs> ป๊อปปี้ชวนพี่นุ้ยขุดหาเขียดกัน <laughs> น้องต่ายก็สวัสดีคุณน้องพีที